สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ผมนายแพทย์กิตติพงศ์วัฒนะครับ วันนี้ผมอยากจะพูดเรื่องที่หลายคนอาจจะเขินๆไม่กล้าถาม แต่มันสำคัญมากครับสำหรับสุขภาพของผู้ชายเรา ก่อนจะเริ่มผมขอเล่าให้ฟังก่อนนะครับ มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่ติดตามผู้ชายกว่า 30,000 คนเป็นเวลา 18 ปี พบว่าผู้ชายที่หลั่งน้ำอสุจิ 21 ครั้งต่อเดือนขึ้นไป มีความเสี่ยงเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากลดลงถึง 20% เมื่อเทียบกับคนที่หลั่งแค่ 4-7 ครั้งต่อเดือน ตัวเลขนี้น่าสนใจมากครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบไปทำอะไร เพราะเรื่องนี้มันไม่ได้ง่ายแค่นั้น มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียที่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจอย่างถ่องแท้ก่อน ผมทำงานเป็นหมอมากว่า 35 ปีแล้วครับ เจอคนไข้มานับไม่ถ้วน หลายคนมาหาผมด้วยปัญหาต่อมลูกหมาก บางคนก็มาถามเรื่องที่ไม่กล้าถามใคร วันนี้ผมจะพูดเรื่องที่หลายคนสงสัยกันมากครับ นั่นก็คือการสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองทุกวัน มันส่งผลอย่างไรต่อต่อมลูกหมากของเรา ต่อมลูกหมากนี่นะครับ มันเป็นอวัยวะที่หลายคนไม่ค่อยรู้จัก มันอยู่ใต้กระเพาะปัสสาวะล้อมรอบท่อปัสสาวะขนาดประมาณลูกวอลนัท หน้าที่หลักของมันคือผลิตน้ำหล่อเลี้ยง อสุจิครับ น้ำนี้มันช่วยปกป้องและนำพาเชื้ออสุจิไปยังจุดหมายปลายทาง ทุกครั้งที่ผู้ชายเราหลั่งน้ำอสุจิต่อมลูกหมากจะบีบตัวปล่อยของเหลวออกมาผสมกับเชื้ออสุจิ เอาละครับ มาเข้าเรื่องกันเลย เมื่อผู้ชายสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองเป็นประจำทุกวัน ต่อมลูกหมากจะถูกกระตุ้นให้ทำงานอย่างสม่ำเสมอ มันจะเข้าสู่จังหวะการผลิตและปล่อยของเหลวอย่างเป็นระบบ ต่อมจะต้องผลิตน้ำหล่อเลี้ยงมากขึ้น เพื่อให้เพียงพอกับความต้องการ นี่เป็นการปรับตัวตามธรรมชาติของร่างกายครับ แต่ทีนี้มันมีผลอะไรบ้างล่ะครับ ผมจะแบ่งให้ฟังทั้งด้านดีและด้านที่ต้องระวัง เรามาพูดถึงข้อดีก่อนนะครับ ข้อดีที่สำคัญที่สุดคือเรื่องการระบายของเหลวออกจากต่อมลูกหมาก ต่อมลูกหมากนี่มันผลิตของเหลวตลอดเวลานะครับ ถ้าไม่มีการหลั่งออกมาเป็นเวลานาน ของเหลวพวกนี้มันจะสะสมอยู่ข้างใน อาจทำให้รู้สึกอึดอัดไม่สบาย และอาจเพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อได้ด้วย การหลั่งเป็นประจำ จึงเหมือนการล้างท่อให้สะอาดครับ ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดต่อมลูกหมากอักเสบ ซึ่งเป็นภาวะที่ทำให้ปวดท้องน้อย ปัสสาวะลำบาก หรือบางคนก็มีไข้ด้วย ที่ผมพูดถึงงานวิจัยฮาร์วาร์ดตอนต้นนั่นแหละครับ มันชี้ให้เห็นว่าการหลั่งบ่อยๆเนี่ยอาจช่วยขับสารพิษ และสารก่อมะเร็งออกจากต่อมลูกหมากได้ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมผู้ชายที่หลั่งบ่อย ถึงมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากน้อยกว่า แต่ผมต้องย้ำนะครับว่า นี่เป็นความสัมพันธ์ทางสถิติ ไม่ได้หมายความว่าการสำเร็จความใคร่จะป้องกันมะเร็งได้ 100% มีคนไข้ผมคนหนึ่งนะครับ อายุ 60 กว่าปีแล้ว มาตรวจสุขภาพประจำปี ผมถามเรื่องการใช้ชีวิตทางเพศ แกก็บอกว่ายังมีกิจกรรมทางเพศอยู่สม่ำเสมอ สัปดาห์ละ 3-4 ครั้ง ผลตรวจต่อมลูกหมากของแกดีมากครับ ไม่มีการอักเสบ ขนาดปกติค่า PSA ก็อยู่ในเกณฑ์ดี แกก็หัวเราะบอกผมว่าหมอผมไม่เคยหยุดเลยนะ มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผม นี่แหละครับ เป็นตัวอย่างที่ดี ทีนี้มาถึงด้านที่ต้องระวังบ้างนะครับ การกระตุ้นต่อมลูกหมากบ่อยเกินไปก็มีผลข้างเคียงเหมือนกัน ประการแรกคือเรื่องการบวมชั่วคราวครับ เวลาที่เราหลั่ง เลือดจะไหลไปเลี้ยงบริเวณอุ้งเชิงกรานมากขึ้น รวมถึงต่อมลูกหมากด้วย ทำให้ต่อมบวมเล็กน้อย ซึ่งเป็นปฏิกิริยาปกติของร่างกาย หลังจากหลั่งแล้วต่อมลูกหมากจะไม่กลับสู่สภาพเดิมทันทีนะครับ มันต้องใช้เวลาสักพักให้เลือดไหลออกและความตึงเครียดคลายลง ถ้าทำบ่อยมากโดยไม่มีเวลาพักอาจรู้สึกตุ๊บๆหรืออึดอัดในบริเวณท้องน้อยได้ อาการนี้ไม่อันตรายครับ แต่ถ้ารู้สึกอึดอัดนานผิดปกติหรือเจ็บ ควรมาพบแพทย์ ประการที่ 2 คือเรื่องความไวของต่อมลูกหมาก เมื่อต่อมถูกกระตุ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันจะไวต่อความรู้สึกมากขึ้น บางคนอาจรู้สึกถึงความรู้สึกในบริเวณอุ้งเชิงกรานได้ชัดเจนขึ้น หรือบางคนอาจรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยหลังจากกิจกรรมที่เข้มข้น โดยเฉพาะผู้ชายที่มีภาวะต่อมลูกหมากโตอยู่แล้ว ความไวนี้อาจรู้สึกได้ชัดเจนกว่าคนปกติ ประการที่ 3 คือเรื่องฮอร์โมนครับ ต่อมลูกหมากนี่มันถูกควบคุมโดยฮอร์โมนเพศชาย โดยเฉพาะเทสโทสเตอโรนและไดไฮโดรเทสโทสเตอโรน การหลั่งบ่อยๆ อาจทำให้ระดับฮอร์โมนมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย บางคนอาจรู้สึกว่าความรู้สึกถึงจุดสุดยอดเข้มข้นขึ้น แต่บางคนก็อาจรู้สึกว่าความสุขลดลงเล็กน้อย มันแตกต่างกันไปในแต่ละคนครับ การหลั่งบ่อยอาจทำให้ระดับเทสโทสเตอโรนลดลงชั่วคราวด้วย เพราะร่างกายต้องใช้เวลาเติมเต็มฮอร์โมน แต่โดยทั่วไปแล้วการเปลี่ยนแปลงนี้มันไม่มากและกลับมาปกติได้เอง ทีนี้มาถึงเรื่องที่หลายคนไม่ค่อยรู้กันนะครับ นั่นคือเรื่องความเหนื่อยล้าของต่อมลูกหมาก ต่อมลูกหมากนี่มันทนทานมากครับ แต่ถ้าถูกกดดันต่อเนื่องไม่มีหยุด มันก็อาจเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าความเหนื่อยล้าได้ อาการนี้ไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืนนะครับ มันค่อยๆสะสมจากการที่ต่อมต้องผลิตน้ำหล่อเลี้ยง บวมเวลาตื่นตัว และบีบตัวเวลาหลั่ง วนเวียนอยู่แบบนี้โดยไม่มีเวลาพักผ่อน สัญญาณของความเหนื่อยล้านี้คืออะไรบ้างครับ บางคนอาจรู้สึกว่าการหลั่งใช้เวลานานกว่าจะฟื้นตัว ความสุขจากการถึงจุดสุดยอดอาจลดลง รู้สึกแห้งๆ หรือไม่ค่อยมีความสุขเท่าเดิม บางคนอาจมีอาการปวดตื้อๆ หรืออึดอัดในบริเวณท้องน้อยหลังจากทำกิจกรรม สิ่งที่น่าสนใจคือความเหนื่อยล้าของต่อมลูกหมากนี้ อาจส่งผลต่อระบบปัสสาวะด้วยครับ เพราะต่อมลูกหมากมันล้อมรอบท่อปัสสาวะอยู่ ถ้าต่อมระคายเคืองหรืออักเสบเล็กน้อย อาจทำให้ปัสสาวะไหลช้าลง หรือรู้สึกอยากปัสสาวะบ่อยขึ้น อาการพวกนี้มักจะหายไปเองถ้าพักผ่อนเพียงพอ แต่มันก็เตือนให้เรารู้ว่าต่อมลูกหมากก็ต้องการเวลาพักเหมือนอวัยวะอื่นๆของร่างกาย มีอีกเรื่องที่ต้องพูดถึงครับคือเรื่องการระคายเคืองและการอักเสบการสำเร็จความใคร่ทุกวัน โดยเฉพาะถ้าทำอย่างรุนแรงหรือยาวนาน อาจทำให้ต่อมลูกหมากระคายเคืองได้ ต่อมลูกหมากมันต้องบีบตัวแรงๆเพื่อขับน้ำหล่อเลี้ยงออกมาตอนหลัง ถ้าทำซ้ำๆบ่อยๆ อาจทำให้ต่อมไวขึ้น หรือระคายเคือง อาการของการระคายเคืองต่อมลูกหมาก มีหลายอย่างครับ บางคนรู้สึกอึดอัดหรือตึงๆ ในท้องน้อย หรือบริเวณฝีเย็บซึ่งอยู่ระหว่างทวารหนักกับอัณฑะ บางคนอาจรู้สึกแสบร้อนหรือเสียว หลังจากหลั่งนี่อาจเป็นสัญญาณว่าต่อมถูกกระตุ้นมากเกินไป ถ้าไม่ดูแลการระคายเคืองนี้อาจพัฒนาเป็นต่อมลูกหมากอักเสบได้ ซึ่งจะมีอาการปวดท้องน้อย ปัสสาวะลำบาก และอาจมีไข้ แม้ว่าต่อมลูกหมากอักเสบส่วนใหญ่จะเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย แต่บางครั้งมันก็เกิดจากปัจจัยในชีวิตประจำวันได้ รวมถึงการกระตุ้นต่อมมากเกินไป ทีนี้พูดถึงผลระยะยาวบ้างนะครับ เรื่องนี้สำคัญมาก อย่างที่ผมบอกไปตอนต้น งานวิจัยชี้ว่าการหลั่งเป็นประจำอาจช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งต่อมลูกหมากได้ การหลั่งช่วยขับสารที่อาจเป็นอันตรายออกจากต่อมลูกหมาก ผู้ชายที่หลั่งสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะจากการมีเพศสัมพันธ์ หรือสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเอง อาจมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากน้อยกว่าในภายหลัง แต่ต้องมองทั้งสองด้านนะครับสำหรับผู้ชายที่มีปัญหาอยู่แล้ว เช่น ต่อมลูกหมากโต หรือต่อมลูกหมากอักเสบเรื้อรัง การทำทุกวันอาจทำให้อาการแย่ลงได้ อาจมีปัญหาปัสสาวะหรือปวดท้องน้อยมากขึ้น ความเครียดสะสมที่ต่อมลูกหมากอาจทำให้เกิดการระคายเคืองและความไวเพิ่มขึ้น ดังนั้นผู้ชายควรหาจุดสมดุลที่เหมาะสมกับตัวเอง ฟังเสียงร่างกาย พักผ่อนบ้าง และไปพบแพทย์ถ้ามีอาการผิดปกติ ทีนี้ผมอยากพูดถึงวิธีดูแลสุขภาพต่อมลูกหมากแบบองค์รวมบ้างครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องกิจกรรมทางเพศอย่างเดียว เรื่องแรกคืออาหารครับ อาหารเป็นปัจจัยสำคัญมากในการรักษาสุขภาพต่อมลูกหมาก สารอาหารบางชนิดช่วยลดการอักเสบ ป้องกันความเสียหายจากอนุมูลอิสระ และช่วยให้ฮอร์โมนทำงานปกติ สังกะสีนี่สำคัญมากครับ มันจำเป็นสำหรับระบบภูมิคุ้มกัน การสร้างโปรตีนและสุขภาพต่อมลูกหมาก การขาดสังกะสีถูกเชื่อมโยงกับปัญหาต่อมลูกหมาก รวมถึงมะเร็ง อาหารที่มีสังกะสีสูงได้แก่เมล็ดฟักทอง ธัญพืชไม่ขัดสี และอาหารทะเลโดยเฉพาะหอยนางรม บ้านเรานี่หอยแมลงภู่ หอยแครงก็ดีครับ เซเลเนียมก็สำคัญไม่แพ้กัน มันมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเซลล์ต่อมลูกหมากจากความเสียหายที่อาจนำไปสู่มะเร็งและการอักเสบเรื้อรัง อาหารที่มีเซเลเนียมสูงได้แก่ ถั่ว บราซิล ปลา และไข่ กรดไขมันโอเมก้า 3 ก็ดีมากครับ มันช่วยลดการอักเสบในร่างกาย พบมากในปลาทะเลน้ำลึก เช่น ปลาแซลมอน ปลาทู ปลาซาดีน บ้านเรานี่ปลาทูก็หาง่ายและราคาไม่แพง ไลโคปีนที่พบในมะเขือเทศ ก็มีงานวิจัยว่า ช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งต่อมลูกหมากได้ กินมะเขือเทศสุกจะดีกว่าดิบนะครับ เพราะไลโคปีนจะถูกดูดซึมได้ดีกว่า เรื่องที่ 2 คือการออกกำลังกายครับ การออกกำลังกายจำเป็นมากสำหรับสุขภาพต่อมลูกหมาก มันช่วยเรื่องการไหลเวียนโลหิตทั่วร่างกาย รวมถึงต่อมลูกหมาก การทำงานของต่อมลูกหมากขึ้นอยู่กับการไหลเวียนเลือดที่ดี ซึ่งนำออกซิเจนและสารอาหารมาหล่อเลี้ยง และขับของเสียออกไป โดยเฉพาะผู้ชายที่มีกิจกรรมทางเพศบ่อย การออกกำลังกายสม่ำเสมอ ช่วยรักษาพลังงานของร่างกายและลดภาระของต่อมลูกหมาก การออกกำลังกายแอโรบิก การเล่นเวท และการบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน ช่วยลดความเสี่ยงของปัญหาต่อมลูกหมากได้ เช่น ปวดท้องน้อย ปัญหาปัสสาวะ หรือปัญหาทางเพศ ไม่ต้องออกหนักมากครับ แค่เดินเร็ววันละ 30 นาทีก็ดีแล้ว ว่ายน้ำ ปั่นจักรยานก็ได้ เรื่องที่ 3 คือการดื่มน้ำครับสำคัญมาก ร่างกายต้องการน้ำเพียงพอในการผลิตน้ำหล่อเลี้ยงอสุจิ ถ้าร่างกายขาดน้ำต่อมลูกหมากอาจผลิตของเหลวได้ไม่เพียงพอทำให้ของเหลวขนขึ้นและอาจไม่สบาย การดื่มน้ำเพียงพอยังช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายและรักษาสุขภาพระบบปัสสาวะ ลดความเสี่ยงของปัญหาต่อมลูกหมากและการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะสำหรับผู้ชายที่หลั่งบ่อย การดื่มน้ำเพียงพอสำคัญมาก เพื่อให้ต่อมลูกหมากทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วดื่มเท่าไหร่ถึงจะพอครับ โดยทั่วไปประมาณวันละ 8 แก้วหรือ 2 ลิตร แต่ถ้าอากาศร้อนหรือออกกำลังกายก็ต้องดื่มมากขึ้น สังเกตสีปัสสาวะก็ได้ครับ ถ้าสีเหลืองอ่อนๆ แสดงว่าดื่มน้ำพอ ถ้าสีเข้มมาก แสดงว่าขาดน้ำ เรื่องที่ 4 คือการฟังเสียงร่างกายครับสำคัญที่สุดเลย การสังเกตและตอบสนองต่อสัญญาณของร่างกายเป็นวิธีที่ดีที่สุด ในการรักษาสุขภาพต่อมลูกหมาก การใช้ต่อมลูกหมากมากเกินไป อาจทำให้เกิดการระคายเคือง อักเสบ หรือเหนื่อยล้า ต่อมลูกหมากแม้จะทนทาน แต่ก็ต้องการเวลาพักฟื้นหลังจากหลั่งแต่ละครั้ง ถ้ารู้สึกอึดอัด นิสัยการปัสสาวะเปลี่ยนไป หรือความต้องการทางเพศลดลง ต่อมลูกหมากอาจถูกกระตุ้นมากเกินไป อาการที่ควรสังเกตได้แก่ ปวดตื้อๆหรืออึดอัดในท้องน้อย ความสุขจากการถึงจุดสุดยอดลดลง อึดอัดระหว่างหรือหลัง ถ้ามีอาการเหล่านี้ควรพักสัก 2-3 วัน แล้วดูว่าอาการดีขึ้นไหม กุญแจสำคัญคือความสมดุลครับ การดูแลสุขภาพต่อมลูกหมากไม่ใช่แค่ลดกิจกรรมทางเพศ แต่เป็นการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม รวมถึงอาหาร การออกกำลังกาย การพักผ่อน และการดื่มน้ำ ผู้ชายสามารถรักษาสุขภาพต่อมลูกหมากได้หลายปี โดยให้สารอาหารที่จำเป็นและออกกำลังกายสม่ำเสมอ ต่อมลูกหมากสามารถปรับตัวกับการกระตุ้นอย่างต่อเนื่องได้ อย่างน่าทึ่ง แต่ด้วยการดูแลที่เหมาะสม มันจะทำงานได้ดีและแข็งแรงตลอดไป ทีนี้มาถึงคำถามที่หลายคนอยากรู้ครับ และเท่าไหร่ถึงจะพอดี ความจริงคือมันไม่มีตัวเลขตายตัวครับ มันขึ้นอยู่กับสุขภาพ อายุ และความรู้สึกของแต่ละคน งานวิจัยบอกว่า 21 ครั้งต่อเดือน หรือประมาณ 5 ครั้งต่อสัปดาห์มีประโยชน์ในการลดความเสี่ยงมะเร็ง แต่ถ้าทำแล้วรู้สึกไม่สบาย เหนื่อย หรือมีอาการอื่นๆ ก็ควรลดลง ฟังเสียงร่างกายตัวเองเป็นหลักครับสำหรับผู้ชายสูงอายุที่มีปัญหาต่อมลูกหมากโตอยู่แล้ว อาจต้องระวังมากขึ้น ควรปรึกษาแพทย์ว่าความถี่เท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม แต่ไม่ได้หมายความว่าต้องหยุดเลยนะครับ เพียงแต่อาจต้องปรับให้เหมาะสมกับสภาพร่างกาย ผมมีเคล็ดลับเพิ่มเติมสำหรับการดูแลต่อมลูกหมากครับ 1 คืออย่าอั้นปัสสาวะนานเกินไป เพราะกระเพาะปัสสาวะที่เต็มจะกดทับต่อมลูกหมาก 2 คือหลีกเลี่ยงการนั่งนานๆ โดยเฉพาะบนเบาะแข็ง ควรลุกยืดเส้นยืดสายทุกชั่วโมง 3 คือหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด เผ็ดมาก หรือแอลกอฮอล์มากเกินไป เพราะอาจจะระคายเคืองต่อมลูกหมากได้ 4 คือตรวจสุขภาพประจำปี โดยเฉพาะผู้ชายที่อายุมากกว่า 50 ปี ควรตรวจ PSA และตรวจทางทวารหนัก เพื่อคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมาก สรุปแล้วนะครับ การสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองทุกวัน มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีคือช่วยระบายของเหลวจากต่อมลูกหมาก อาจลดความเสี่ยงมะเร็ง และช่วยให้ระบบสืบพันธุ์ทำงานได้ดี ข้อเสียคืออาจทำให้ต่อมลูกหมากเหนื่อยล้า ระคายเคือง หรืออักเสบถ้าทำมากเกินไปโดยไม่มีเวลาพัก เคล็ดลับคือหาจุดสมดุลที่เหมาะกับตัวเองครับ ฟังเสียงร่างกาย พักผ่อนเมื่อจำเป็น กินอาหารที่ดี ออกกำลังกาย ดื่มน้ำเพียงพอ และไปพบแพทย์ถ้ามีอาการผิดปกติ ผมหวังว่าข้อมูลวันนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกท่านนะครับ อย่าอายที่จะดูแลสุขภาพส่วนนี้ เพราะต่อมลูกหมากเป็นอวัยวะสำคัญที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของเรา การป้องกันย่อมดีกว่าการรักษาครับ ดูแลตัวเองวันนี้เพื่อสุขภาพที่ดีในอนาคต ถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ ผมจะพยายามตอบให้ทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ สวัสดีครับ